นี่แหละครับ ไอ้ปรับปรุงโรงก็ทั้งหมดนี่แหละคือรื้อไม้อันเก่าออก
จ้ะ
แล้วก็เอาของใหม่ที่ทางไอ้ เจ้าหน้าที่เอามาให้แล้วก็ทำกันเอง
มันเป็น
มันเป็นเอาไม้ทำไปแล้วสังกะสีผุๆเวลานั่งคัดของหรือเวลามาทำอะไรจอดรถอย่างนี้มันก็รั่วนี่หมดร้านมาช่วยทำทางไอ้เจ้าหน้าที่นะครับขอให้
จ้ะ
ขออุปกรณ์ให้
เอาอุปกรณ์มาให้แล้วเรามาทำกันเองเก่งนะคะ
ครับ แล้วปูนไม่พอนายอำเภอท่านก็ไปขอมาให้อีกก็เลยได้ทำ
อ่า จ้ะ
กับปูนหกสอบก็เลยได้ทำได้เทพื้นด้วย
อ่า
อ๋อโคกหนองนาเหรอ
จ้ะ
ที่เขาแจกไอ้ต้นพืชไอ้พวกมะเขือพริกมาคนละ5 ต้น
จากไหนนะคะจาก
ผม จากโคกหนองนา
ตะคงนา
ครับ
ตำบลนิคมใช่ไหม
นิคมครับนิคมพัฒนาเวลาไปไอ้สัมมนาไปไอ้
นิคม
ทำกิจกรรมอะไรก็ไปที่อำเภอนิคมนี่ไปไอ้อบรมอะไรกัน
เราก็ไปทำกิจกรรมกับชุมชนเขาด้วยกับอบตเทศอบตด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับพวกอบตด้วยครับ
พัฒนาแล้วก็
น้องบอลเก็บลูกแก้วไว้นี่แหละส่วนเม็ดน้อยหนานี่น้อยหนาผมมันเป็นน้อยหนาหนังไอ้ลูกเหลืองๆมันหวานดีก็เลยเก็บไว้ทำพันธุ์เพาะด้วยข้างบนนี้ก็ปลูกหมุนเวียนอยู่เรื่อยเลยครับเดี๋ยวปลูกข้าวโพดปลูกถั่วปลูก
จ้ะแล้ว
แตงกวาหมุนเวียนอยู่เรื่อย แต่วันไหนถ้าช่วงไหนเหนื่อยมากแล้วก็ป่วยบ่อยก็ไม่ค่อยได้ทำปลูกไว้จะพอกินก็ให้ญาติพี่น้องกินครับแจกเพื่อนบ้านแจกพี่น้องกินกันนี่แหละ
เพื่อนบ้าน
ถ้ามันออกเยอะปลูกบางทีปลูก10 กว่าต้นมันก็ออกเยอะอย่างนี้ก็ไม่พอมันกินไม่ทันก็แจก
ค่ะ
พูดผักตรงนี้
อ่า
ที่แรกก็ทำอะไรกินกันแหละพอดีไฟมันไหม้บ่อยผมก็เลยพี่ควรก็บอกว่าถางลงไปได้ข้างล่างไม่ใช่ที่เราแต่ว่าจะปลูกไม้ยืนต้น
อืม
ผมก็ถางลงไปก็เลย
จ้ะ
พอปลูกมันก็มีมันได้หมากได้ผลดีผมก็เลยถากเรื่อยแล้วก็อ้อมมาปลูกบนนี้ด้วย
แล้วก็
แล้วก็เราปลูกเรื่อยๆก็เกิดประโยชน์หลายอย่างครับคือก็เรา ปลูกเองกินเองพอเหลือขายหน่อยก็ขายพอได้ค่า เม็ดพันธุ์เม็ดอะไรบ้างเม็ดพันธุ์ก็ได้มาจากทางราชการเขาแจกมาบ้างก็ขอบคุณมากๆเลยครับไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่เวลาทำน้ำพริกทำอะไรเขาก็เลยมามีผักอะไรมามันก็ลด รายจ่ายของเรา คือว่าเราปลูกกินเองปลูก พืชหมุนเวียนปลูกผักนู่นผักนี่หมุนเวียนกินเราอย่างมันก็ปลอดภัยดีเพราะเราปลูกแบบไร้สารไม่ได้ ใช้ไอสารฆ่าแมลงไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเราใช้ปุ๋ยธรรมชาตินั่นแหละก็เดินตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละตามแนวทางของ เสด็จพ่อที่วางแผนโครงการไว้ตั้งแต่ยังไม่สิ้นพระชนม์เขาแนะนำให้เราทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็ พอมีเก็บพอมีพอกพูนขึ้นพอได้ใช้กันสองตายายแล้วบางทีก็หลานขาดแคลนนมอะไรบ้างก็ยื่นให้หลานไปบ้างแบ่งหลานไปเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรมากมายหรอกขอให้มีกินไปนิดหน่อยมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็พอแล้วสองตายายผมยังขอบคุณไปถึงท่านนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ทุกคนอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
ถ้าไม่มีผมก็คงจะแย่เหมือนกันนะสองตายาย แล้วก็มีพี่มาช่วยด้วยมั้งตอนนั้นน่ะบางทีก็เขามาถามไถ่อยู่เรื่อยแหละบางทีคนก็พาเข้ามาเรื่อยมาถามไถ่เรื่อยเจ้าหน้าที่เข้ามาหัวหน้าเอ๋ยังไงเข้ามาเรื่อยนะมาเยี่ยมเยียนอยู่เรื่อยอยู่มาถามข่าวอยู่เรื่อยว่าเป็นยังไงบ้างอาการป่วยแต่ส่วนมากผมไม่เท่าไหร่หรอกเขาไอ้จะเป็นบ่อย
เจ้าเยอะ อ่า เนาะ
<laughs> นี่เขาเพิ่งลุกขึ้นเมื่อวานนี่บางทีผมก็ไปหาเก็บของเก่าอยู่คนเดียวมานั่งคัดของเก่าผมก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานและทุกท่านนะครับที่ ทำให้ผมได้มีวันนี้นะครับทำให้ที่คัดของที่อยู่สะดวกที่จอดรถได้ดีแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนและหัวหน้างานทุกหน่วยครับที่ช่วยเหลือผมกับยายเขายายก็ป่วยบ่อย ผมก็มีโรคประจำตัวทั้งสองคน ก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ